โอ้ถือกบสวยเนาะมีกบเนาะเอ้าหักคาเลยพี่น้องนี่กบกบกบเอ๊ะสำเนียงแก้มเนาะ
เออ
โอ้ได้ลายลายเตือพอได้กินอย่างนี้เนาะ
คู่คนร้ายกันนะเดียว
ปลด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 ดูนะปลดปลดปลด
พดพด
มันนิ่นนะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
ไปไงเติมจะดอก
สบายดีพี่น้องปองป้ายเด้อ เอฟ ซี ทุกทุกคนมื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวแก้วเหมือนเก่าเหมือนเคยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ออกมาเล่นไฮ่เล่นนาคือเก่าพี่น้องลมพัดขนาดเนาะโอ้สายลมเย็นขนาดพี่น้องเอ้ยมาตึกป่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อทั้งน้องบ่าวเล็กเพิ่นเด้อเนาะบรรยากาศประมาณ สามสี่ โมงแลงพี่น้องเนาะ
เนี่ยเออเมื่อเมื่อใหม่คือแบบเนาะ
เป็นที่บอกผมแห้งมันต้องโอ้ยเรียบร้อยต้นขาดโอ้โหถูกคอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้ว
นี่ล่ะ
แล้ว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 มีเรื่องมีงานแล้วมันนี่อย่าปิดเด้อเออเออโอ้ยโอ้ยไปไปจ้ะโอ้จอมันดิเอาจอมันดิมันเอามามา
อ้าโตมันใหญ่
โอ้ตัวเดียวเลยเห็นบ่จะกล่องเห็นบ่น้ำมั้งนี่มันตัวใหญ่เนาะ
อืม
โอ้ยตัวตัวตัวขึ้นไป
โอ้ เกือบตายเลยเนาะ
เกือบไปเกือบไปกินเนี่ยเออ
ตายได้ยังแม่บอกเอาแม่
โอ้
เอามามาจะเอาคู่ไปให้ได้
อ่าเดี๋ยวสองตัว
หาโต้ปวดหัวเนาะ
เออ
ได้อีก
ป่าใช่เอาสุเห็นมีน้ำอ๋อ
ไอ้ผู้หญิงลงไปถามไปชงก็ถามไปที่ไอ้ที่สอนว่าอยากเลย
หน่อย
ได้ก็หยิบลงวะ
เนาะไปนะโอ้
อ๋อตัวใหญ่ขนาดอื้อ
ยังไงบ่
เห็นแล้ว เห็นหัวไปเลย
ได้ว่ะ ได้ว่ะ โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว ไป
มีดอกแล้ว
ป้าช้าโตตายแล้วป้าไปเรียนสองตัว
เออได้กบเนาะพี่น้องเนี่ยกบกับป่าเนาะ โอ้ถือกบสวยเนาะมีกบเนาะ เอ้าหักคาเลยพี่น้อง นี่ กบกบกบ
ใส่ปลาดิ
ฮะ
ปลาปลาปลา
นี่ป่านี่นี่ให้นาคนดี เออ ได้แล้ว หมดไว้ โอ้มึงไงก็ได้แล้วสิมันได้แก้มเนาะ
เออ
โอ้ได้ลายลายตัวพอได้กินอย่างนี้เนาะ ปลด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 ดูนะปลดปลดปลด บ่นิ่นนะพี่น้องเนาะ
อุ้ย
ไปไงเติมจะดอก เนาะสามโมงสามโมงสี่นี่แหละ
มามาปลดมาเล็ก
บ่ได้เก็บพอเราไปตักฟ้าเติมแล้ว พี่น้องเอ้ยป้า โอ้ยหนาวหลายพี่น้องเอ้ย พอเราทำนี่ก่อน หลายเติบอยู่ หนาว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 ลมหุ่ยๆอยู่พี่น้อง พาพี่น้องเมืองป่าเด้อหลายเติบจ้ะพี่น้องเนาะ ดึกกระเบาเล็กคนสองคนเด้อ ผลงานนะพี่น้องเด้อผลงานมือนี้เนี่ยตึงแฮเนาะ ยังดีๆพี่น้องแบบสดๆเลยพี่น้องเนาะ นี่ ขึ้นมาใหม่ๆพี่น้องสิปิ้งเนาะ ปิ้งแก้มเหล้าขาวพี่น้องเด้อ อากาศหนาวๆหน่อยเนาะ เออประมาณนี้นะพี่น้องเนาะหลายเติบอยู่ดอกนี่ กินแบบ แบบอยู่ไฮ่อยู่หน้าพี่น้องเนาะแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะมันนี่ เอือบเอือบพี่น้องเอือบเกลือสดเลยเอือบเกลืออย่างเดียว
พ่อจะมาเนี่ยดูด้วย
ใหม่ๆ ยังดีนะพี่น้องเด้อป่าธรรมชาติเด้อบนสื่อตลาดเลยเด้อ
ผู้ไทย
คักๆพี่น้องใหม่ๆเนาะแบบแซ่บเลยเด้อ ว้ายดีนอยู่เนาะ เออ เป็นโรปิงป่าโอ้คักๆพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ ว้ายดีแล้วดีแล้ว
โอ้ตายตายตาย
เรื่อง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  โอ้คัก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  หอมดีขนาดนั้นนี่โอ้ พี่น้องเอ้ย คักคักพี่น้องคักร้ายคักร้ายแล้วนี่ แบบสดเลยพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่หน้าพี่น้องเด้อบรรยากาศไฮ่อยู่หน้าคือเก่านี่แหละเพิ่นว่า เนาะปีนขึ้นมาก็หอมทุนทุนพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาใหม่พี่น้องก็ปิ้งเลยแล้วเนาะนี่เราบ้องยาพี่น้องเอ้ยของแท้เนาะนี่เนาะโอ้ยี่ห้อบ่ธรรมดาเด้อนี่พี่น้องเนาะ
นั่งมองเดือนดาว คิดถึงข่าวเฮาอยู่บ้านนา
อืมแก้วพี่น้องแก้วก็แจ่วแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อแจ่วปลาร้าเนาะแซ่บๆพี่น้องแบบธรรมชาติเนาะเฮ็ดทาปิ้งปลาเนาะพี่น้องเนาะ
หน่อไม้ แกงใส่ผักหวานอยู่ดง หอดยามไล่ควายลงทุ่ง นกห้องส่งตามทงส่งมา
นี่พี่น้องปลาตัวใหญ่พี่น้องนี่ของแท้แล้วนี่
แถงนามวนแท้นะยามต้นยามใส ใส่เบ็ดใส่มองล่องไหล ล่องเหือไปเก็บผัก
มาพี่น้องมามันยังห่อนอยู่โอ้สงสิแสบพี่น้องมาเด้อมาเด้อโอ้คักคักคัก
อย่างนานา ลวกกินกับแจ่วปลาร้าแซ่บแท้นาอาหารบ้าน
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อติดตามได้ใหม่ในคลิปหน้าเนาะมีหยังฝากกดไลค์กดแชร์ทางบ่าวแก้ว.